ค่ะตอนนี้ก็อยู่ ตรงทางขึ้น วัดดอย แท่นผาหลวงนะคะ มาชมเนาะว่าด้านล่างนี้บรรยากาศจะมีอะไรให้ชมมั่งนะคะ เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน เรามาสำรวจไปด้วยกันนะคะดูต้นไม้ค่ะ โดยรอบ รอบๆนี้จะเป็นป่านะคะ ต้นไม้ สูง เห็นไหมคะ ต้นไม้ใหญ่มาก สูงเสียดฟ้าเลย ไปดูด้านในนะคะ อันนี้จะมีความเก่าแก่มากเลยนะคะวัด ดอย แท่นผาหลวงนะคะ จะมีอายุ เก่าแก่ถึง700 ปีเลยนะคะ นี่เป็นสิ่งไหมคะดูช้าง ดูปูนค่ะ
นี่เป็นศาลาปู่ฤาษี
อ๋อศาลาปู่ฤาษี
สุธรรมราชา
อ๋อ
ฤาษี
นี่จะเป็นศาลาพ่อปู่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู
พระนอน รูปปั้นพระนอนโบราณองค์ใหญ่ ซึ่งอยู่ด้านหลังต้องเดินไปอีกนิดนึงครับ
ไป พาไป เดี๋ยวเราจะไปดู องค์พระนอน เก่าแก่นะคะพระปรางสายญาติ เป็นพระปรางที่
วันอังคาร
แต่ว่าปรางท่านจะไม่เหมือน องค์โดยทั่วไปนะคะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นทางนี้ดูต้นไม้ค่ะ ให้ดูความร่มรื่น ของสถานที่นะคะว่า ร่มรื่นขนาดไหน สองข้างทางเข้ามานี่สวยมากนะคะจะมีความเป็นป่า อากาศก็เย็นสดชื่น เดี๋ยวเราต้องขึ้นเดินขึ้นทางนี้นะคะ มาดูความสวยงาม กันนะคะ มาดูความเก่า ขนาด700 ปีแล้วยังอยู่ได้ขนาดนี้เลยนะคะ แล้วสิ่งที่เราสร้างไว้ เพื่อลูกหลาน รุ่นถัดจากเราไปอีกนะคะ ใครวันอังคารมากราบได้นะคะ องค์ท่านจะ พระพักตร์ท่านจะแหงนหน้าขึ้นฟ้านะคะโดยทั่วไปท่านจะตะแคงข้างเนาะแต่องค์นี้ท่านจะแหงนหน้าขึ้นนะคะ
เป็นผ้าที่ใช้ห่มเป็นผ้าจริงนะเนี่ย
อ๋อเป็นผ้าจริงๆ
เป็นผ้าจริงๆเลย
ใช้ผ้าห่ม จริงๆให้พระพุทธองค์เลยนะเจ้าค่ะ ป๊าป๊าเราเดินดูรอบๆไหมเรารอบไปทางนู้น
จะไม่เดินข้ามหัวท่าน
อ๋อ เดี๋ยวจะพาเดินโดยรอบนะคะแต่จะไม่เดิน ทาง ของ ด้านบนของท่านเนาะเพราะว่า แม่เป็นผู้หญิงเนาะ นี่จะพาดู รอบๆนะคะ นี่จะเป็นพระพุทธบาทของท่านนะคะ เรียกอะไรทาง เนี่ย จะพาดูรอบๆนะคะ ดูบริเวณข้างๆ ดูป่าค่ะ ร่มรื่นมาก สองข้างทางที่เข้ามาเป็นป่านะคะแล้ววัด ที่นี่ก็จะล้อมด้วยป่าและเขา ใครอยากได้วิวสวยๆแบบนี้ บรรยากาศ
ร่มรื่น
ร่มรื่นมาชม วัตถุ นี่องค์ท่านจะ นอนอยู่นี่คือด้านหลังนะคะ ด้านหลังของท่าน ใช้ผ้า จริงๆห่มนะคะ ตรงนั้นก็จะมีช้างรูปปั้นช้างเนาะ ที่เห็นนั้นจะเป็นทางขึ้นวัดอีกทีนะคะส่วนนี้จะเป็นส่วนด้านล่าง ดูความเขียวของ
ป่าธรรมชาติ
ต้นไผ่ อันนี้นะถ้าฝนตกมาน่าจะมีลำธารตรงนี้เนาะป้าเนาะ
มีลำธารนะน้ำไหลลงมาทางนี้
อ๋อน้ำจะไหลผ่านลำธารนี้มีลำธารลึกตรงนี้นะคะ ก็จะอ้อมกลับทางเดิมเนาะเพราะว่าจะไม่เดิน ผ่านทางเศียรท่านนะคะ เนี่ย สวยไหมคะ องค์ใหญ่มากเลยนะคะ ใครอยาก มากราบสักการะมาได้เลยนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะเผื่อเรามีเวลา หาที่ท่องเที่ยวเพราะบางสถานที่บางท่องเที่ยวนี่ก็จะไม่มีใน ไกด์ไลน์ให้นะคะ ที่เรามานี่บางทีก็จะอยู่ จะ ที่ทางไกด์บุ๊กเขาแนะนำไว้เนาะ บางทีต้องเป็นคนในพื้นที่จริงๆก็จะทราบสถานที่นะคะ ดูความใหญ่โตของต้นไม้ ยังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ ตรงนั้นมีดอก พญาเสือโคร่งอยู่นะคะ ซากุระทางเหนือเนาะ ป้าคือนางพญาเสือโคร่งใช่ไหมอันนั้นอะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ
ออกดอกช่วงปลายหน้าหนาว
เนี่ยค่ะพญาเสือโคร่ง เห็นไหมคะ ร่มรื่น ทางนั้นก็จะมีพระพุทธเจ้าอยู่อีกองค์หนึ่ง จะมีศาลาน่าจะเป็นบ่อน้ำไหมป๊าป๊า
บ่อน้ำ
อ๋อตรงนั้นมีบ่อน้ำนะคะเดี๋ยวพาลงไปดูนะคะ
ลงเหรอ <laughs> ลงไม่ได้
พาเดินไปดู เนี่ยค่ะเป็นป่า สวย ตรงนั้นจะมีพุทธเจ้าอันนี้เป็นทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูบ่อน้ำเนาะ บ่อน้ำจริงไหมป๊าป๊า
บ่อน้ำจริง
อ๋อบ่อน้ำจริงนะคะเดี๋ยวเราไปชมนะคะ มีน้ำอยู่ไหม
มี
อ๋อยังมีน้ำอยู่
แต่ไม่รู้ว่าลึกหรือเปล่า
เห็นมองสามารถมองเห็นไหม
ลองส่องดู เห็นไหมครับ เห็นน้ำอยู่นะ
เห็นเหรอ
เห็น
ไม่กล้าทิ่มไปเยอะนะคะ เดี๋ยวเกิด นี่เนาะ ลองก้มดู โอ้ มีน้ำนะคะ เดี๋ยวมันเป็นแสงสะท้อนจากหลังคาเลยทำให้เราดู นึกว่าเราไม่เห็นน้ำ ตรงนี้จะมีพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งนะคะ
เป็นฤาษี
อ๋อ ท่านเป็นฤาษีนะคะ ไม่ใช่พระพุทธเจ้า เป็นพ่อปู่ฤาษีเนาะ กราบสาธุสาธุเจ้าค่ะ เรามาชมพ่อปู่กัน อ๋อ พ่อปู่อสูร สาธุสาธุเจ้าค่ะ พ่อปู่เจ้าค่ะ ก็จะเห็นรถเข้ามาเที่ยวเหมือนกันนะคะ
ตรงไหนที่มีอากาศเย็นนะ ต้นนี้ก็จะมีใบใหญ่
เนาะ ดูดิใบใหญ่มาก
แถวนี้อากาศเย็นธรรมชาติ ต้นก็ใหญ่ใบก็ใหญ่
เนี่ย ดูดิเขาเรียกภูด่าง
ถ้าเราไปเลี้ยงตามบ้านนะจะต้นเล็กใบเล็กนะครับ
ภูด่าง อันนี้เขาอยู่อย่างธรรมชาติและอากาศที่นี่ดีเย็น แสดงว่าป่าที่นี่อุดมสมบูรณ์เนาะ
สมบูรณ์มาก